เข้มเรื่องกฎมากๆเลยอะอืมบางทีอะหมอก็กดดันมีช่วงนึงที่หมอแบบเพิ่งมาเล่น
ครอบครัวสุขสันต์เปาย้อยตอด
ได้เมืองไทยได้ใหม่ๆอะบางทีหมอก็ไม่ชินใช่ไหม อืม อ๋อใช่ไหนๆก็ไหนๆละ ทุกคนเคยเห็นคลิปหมอย้อยขับรถไหมครับ บางคนอาจจะยังไม่เคยเห็นมั้ง หมอขับรถเก่งมากนะรู้เปล่า แต่หมอจะเปิดให้ดู
เขาน่ารักนะ
สักครู่หนึ่งนะคะ
หมอย้อยโอซีเป็นแฟนพี่เปาเหรอครับเดี๋ยวกูตบปากไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูตบปากไอ้สัตว์
สนใจเป็นแม่ของตอสไหมคะตอนนี้มีแค่พ่อ
มึงอย่าพิมพ์อย่างนั้น ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูแบนกูแบนจริงนะ
แต่แป๊บนึงนะคะเดี๋ยวหมอเปิดให้ดู
ไม่ใช่ไอ้สัตว์
ระหว่างที่ search ตอนนี้นะจะกำลังปิดอยู่น่าจะถึงกี่โมงเนาะ
เดี๋ยวกูตบปาก แฟนกูชื่อโบ มีลูกแล้วไอ้เหี้ย
พี่เปาไปกี่โมงเหรอครับ
บ้าเปล่า
นี่อยู่เปล่า สวัสดีค่ะพี่เปาสุดหล่อ
กลัวดิเหี้ยบ้าเปล่า
เดี๋ยวนะ หนึ่งนี่
อ๋อครับไอสัตว์เขาว่า
เดี๋ยวหมอขออนุญาตปิดตรงนี้แป๊บนึงนะคะ
มึงนี่มันนะ ลูกชื่ออะไรครับพี่ปอนลูกชื่อ I have ครับ
มาเดี๋ยวหมอเปิดให้ดูแป๊บนึงนะครับ นี่เลยอ่ะเดี๋ยวหมอเปิดให้ดู
อ่าไปดูคุณหมอก่อน
เนื่องจากหมอเป็นหมอมาสองปีได้แล้วนะคะ มันเคยมีคลิปสมัยก่อนที่มีคนเคยตัดไว้ แล้วหมอมันตลกดี อ่ะ
เมื่อก่อนหมอดังมากนะ
<coughs> ดังไปบอกนะ
แน่ กล้า
ให้ขับให้ไหม
กล้าขนาดนี้เลยเหรอ
ทำไมอ่ะ
ชอบเล่นเครื่องเปล่าปกติชอบเล่นเครื่องไหม
ลองดูขึ้นมาแล้ว
ใครใครดูปะ
คุณหมอเมื่อก่อนดังดังแบบดังเลยอ่ะคนดูสายพันธุ์อ่ะ
ไม่เอาเสาไฟนะ
อ่าได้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 
หมอขับรถเก่งมากนะคะสมัยก่อนอะ
ลุงอัพพอดีมีเคสมายืมรถได้ไหมอ่ะ
สองปีแล้ว
เดี๋ยวกลับมา
ดัง
นู่น
แป๊บเดียวแป๊บเดียว
มากหมอย้อยดังมาก
สองศูนย์หนึ่งเก้าครับ สาม
หมอไปแฟนพี่เปา
สามปีสองปี
หมอย้อยโซโล่อ่ะจะรอดไหมอ่ะ
ไอซีหรือโอซีเลยครับไอสัตว์ มึงอย่าไปแซวเขาอย่างนั้นดิเหี้ย
เฮ้ยเกือบชนเกือบชน
นานแล้ว
เออเออเออ
คือหมอย้อยแกขับรถไม่เป็นจริงนะเว้ย
ตอนที่เป็นหมอ
อ่า
เป็นหมอที่ขับรถเก่งที่สุดเลยนะคะสมัยก่อนนะเออ
หมอย้อยขับรถไม่ได้นะครับ ใช่ใช่โนพิกเซลอ่ะคนดูเยอะ ยุคบุกเบิกอ่ะหมอย้อยคือตำนานอ่ะเอางี้ดีกว่าที่เปาพูดอย่างนี้เลยครับ
ขอโทษค่ะ
หมอย้อยคือแบบเรื่องราววุ่นวายมากเลยตอนเนี้ย
ได้ค่ะกำลังไปกำลังรีบไปนะกำลังรีบซิ่งซิ่งไปนะ
เขาเคยเล่นโนพิกเซลใช่ครับเขาเล่นอยู่ด้วยฮะ
พี่เปาหล่อไหมครับ
จะถึงไหมเนี่ยเออ
ทุกคนพี่เปาหล่อไหม
ไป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 ซิ่ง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 หมอย้อยไปไป
เขาน่ารัก
เอออืออู้ว้าว
เคยเล่นเลยครับเทพเลยครับคนนี้เทพเลยครับ
นานมากแล้ว
คนนี้ระดับมืออาชีพนะดูคน follower เขาดิ
ถึงรถหมอเลยอะ ไม่ได้เป็นหมอนานมาก
แปดหมื่นสองนี่ไม่ธรรมดานะครับแชท
คือตอนนี้หมอย้อยพังรถอะคือมันรถมันคว่ำอะ
ดังมากนะครับ
เออ คว่ำตอนเช้าหรือว่าคว่ำตอนค่ำคะ
เอ่อคว่ำตอนข้ามค่ะ
ขออนุญาตเปิดเพลงนะ
แป๊บนึงหมอขับรถไม่เก่งนะ
แล้วเขา roleplay แบบเต็มๆด้วยนะ
รถติดโดนใช่เหรอคะ
ใช่ใช่
หมอใจเย็น
พี่เปาหล่อขึ้นนะเหรอใช่เหรอ
ใจใจเย็น
ใจใจใจเย็นแล้วใจเย็นแล้ว
มันมันมีทางของมัน
หล่อขึ้นจริงๆเหรอครับ
เมื่อก่อนหมอสนุก
งั้นอย่าลืมซื้อคอมจาก iHAVECPU นะครับ
คนไข้น้อย
โอเคไหม
หมอย้อย
ตอนนี้หมอมัน
สัญญาแล้วนะซื้อคอมจาก
ตัด
คนไข้เยอะอะ
iHAVECPU ด้วย
ลงไปเลย
อ๋อได้เลยค่ะได้เลย
มันมีคนค้ายาอยู่เดี๋ยวลงมาดูกัน
ลงไปเลยใช่ไหม
แบบไปรับเคส ข้างนอกอะ
เป็นลงมาท่าไหนเนี่ยตกใจ
เป็นไหมอย่าหมอย้อยขับให้ก็ได้มานี่มาลงรถมา
นี่น่ะเหรอหมอย้อยน่ะแหละขึ้นมา
ลงรถมา ลงรถมา
ไม่ต้อง
เดี๋ยวต่อยนะต่อยเลยนะ
กูรู้แล้ว เดี๋ยวกูสัมภาษณ์เอง เดี๋ยวสัมภาษณ์เดี๋ยวสัมภาษณ์ให้
สองปีแล้วสามปีแล้ว
สัมภาษณ์หมอย้อย โอ ซี ป่ะ
สามปีแล้ว
สักครั้งไหม
นี่เห็นไหมว่าหมอย้อยขับได้รู้เปล่าเห็นไหมเนี่ย
ส่งถึงบ้านครับขอบคุณครับ
แบบหมอขับเก่งมากอะ
ขอบคุณมากครับ
ถึงสมัยก่อนเลยอะ คือพวกเนี้ยทุกคนรู้ป่าวว่าในเนี้ยไม่มีใครเล่นแล้วนะ ทั้งหมดในนี้ไม่มีใครเล่นอยู่สักคนเลย อันที่สมัยก่อนแต่ละคนเล่นทุกวันเลยอะ
ต้องฟังหมอเล่าเว้ย
แบบยุคหมอสมัยก่อนอะ มีหมอที่เหลือในบรรดาหมอหมอแล้วอะหมอเก่าๆนะที่เหลือไม่มีเหลือแล้วค่ะแต่จริงๆแต่หมอไม่ได้เป็นหมอแล้วนะ อืม
ใช่
จริงๆเหมือนแบบ ไปหมดแล้วทุกคนนะ ส่วนคนที่หมอรู้จักก็มันก็มีในเมืองมันก็ยังมีอยู่นะ แบบคนที่หน้าเก่าๆอย่างเงี้ย อืม
คือหมอย้อยเป็นสตรีมเมอร์ยุคแรกๆครับแชท
บางทีหมอก็แอบเหงาเพราะแบบนึกถึงคนสมัยก่อนอะ
ใช่
ที่เคยเล่นด้วยกัน ขอบคุณสามสิบบิตด้วยค่ะรถพยาบาลพุ่งจากทางด่วนแล้ว รถตั้งขึ้นไปนั้นสุดแล้วครับโอ้ใช่ อืม
เขาดังมากนะแชท
ผมตามหมอแต่ยุคซอมบี้โอ้นั้นก็นานแล้วเหมือนกันเนาะ
เล่นกับ เขาเป็นสตรีมเมอร์แบบ
อยากรู้ว่าตามหมอ
สองสามปีเลยนะ
มันมีบางคนที่ตามมาตั้งแต่สมัยก่อนแล้วก็มีคนที่เพิ่งมาตามใหม่
เขาตายเลยครับหมอไอสัตว์ไปถามเขาไอ้เหี้ย
ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่ติดตามนะครับผม
เขาไม่ได้ตายสัตว์เขาแค่แบบเลิกเล่นเฉย
ดีใจที่รู้จักกับทุกคนนะคะ แต่ตอนนี้เซิร์ฟไม่รู้ว่ามันจะเปิดไหมอะ จะเปิดไหมเนี่ย
ใช่ที่เล่นคู่กับแม็กโฮเอ็มอ่ะ
แป๊บหนึ่งนะคะ
<laughs> เขาไม่ได้ตายหรอกไอ้เหี้ย แจ็คกี้กูอยู่ไหนแจ็คกี้กูทำอะไรอยู่เนี่ย อ้าวเข้าได้แล้วอ่ะ เข้าได้